เพื่อนๆเคยมีอาการปวดตาระคายเคืองตา ตาแดง ตาพร่ามัว หรือว่ามีน้ำตาไหลง่ายบ้างไหมคะ อาการพวกนี้มันนะเกิดมาจากการที่ตาของเราเนี่ยขาดความชุ่มชื่น ในปัจจุบันนะสาเหตุหลักๆมันเกิดมาจากการที่เราใช้งานหน้าจอ ไม่ว่าจะเป็นจอมือถือ จอคอมพิวเตอร์ จอแท็บเล็ตนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราใช้งานหน้าจออะไรพวกนี้ มันจะทำให้การกระพริบตาของเราเนี่ยลดน้อยลงนะคะ ปกติเราจะกระพริบตาอยู่ที่ประมาณ 17 ครั้งต่อนาที แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานหน้าจออะไรพวกนี้ เราจะมีความที่แบบสนใจในหน้าจอโฟกัสในหน้าจอใช่ไหม มันทำให้การกระพริบตาของเราเนี่ยเหลือเพียงแค่ประมาณ 5 ครั้งต่อนาทีเท่านั้นเองค่ะ มันก็เลยส่งผลให้ตาของเราเนี่ยขาดน้ำ แล้วก็เกิดการแสบตาระคายเคืองตา น้ำตาไหลตาพร่านะคะ หรือบางคนก็อยู่ในที่ที่มันมีแสงสว่างมากๆ เช่นแสงจ้าแสงแดดเนี่ยไม่ได้ วิธีการป้องกันนะคะ อย่างแรกก็คือให้เรากระพริบตาให้บ่อยๆค่ะ เพราะว่าการที่เรากระพริบตาเนี่ยมันจะทำให้น้ำตามาเคลือบผิวตาได้ดีขึ้นได้มากขึ้นนะคะ ทำให้ดวงตาของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ อย่างที่2ก็คือให้เราพักสายตาจากหน้าจอนะคะ ทุก 20-30 นาที โดยการใช้กฎ 20-20-20 ค่ะ ก็คือทุก 20 นาทีที่เราใช้งานหน้าจอเนี่ยให้เราพักสายตาเป็นเวลา 20 วินาทีนะคะ โดยการมองไปที่ไกลๆ 20 ฟุตค่ะ หรือเราจะมองไปในพื้นที่ที่มีสีเขียวๆก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมีงานวิจัยนะคะ ว่าสีเขียวหรือสีของธรรมชาติเนี่ยจะทำให้เราสบายตามากที่สุดเลยค่ะ และวิธีนี้นะคะจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อดวงตาของเราค่ะ ไม่ให้ทำงานหนักมากเกินไปจากการที่จ้องมองหน้าจอหรือจ้องมองอะไรนานๆค่ะ วิธีที่3นะคะก็คือให้ใส่เลนส์กรองแสงสีฟ้าค่ะ เพื่อป้องกันแสงที่อันตรายจากหน้าจอนะคะ แต่ว่าเราต้องเลือกเลนส์ที่กรองแสงเฉพาะแสงสีฟ้าที่อันตรายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้แสงสีฟ้าที่ดีเนี่ยผ่านเข้ามาได้ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยก็ยังต้องการแสงสีฟ้าอยู่ค่ะ แถมให้อีกอย่างหนึ่งนะคะ และถ้าสมมุติว่าเราจะต้องออกกลางแจ้งนะคะ หรือว่าเราเป็นคนที่แพ้แสงเจอแสงจ้าๆไม่ได้เนี่ย ครูลูกส้มก็แนะนำเลนส์ที่มีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนสีค่ะ เลนส์ตัวนี้นะคะ เวลาที่เราออกกลางแจ้ง เจอรังสี UV นะคะ เลนส์จะเปลี่ยนสีให้เราออโต้เลยค่ะ มันจะช่วยให้เราสบายตามากขึ้นนะคะ ไม่แสบตาค่ะ ครูส้มเองก็มีนำเข้าเลนส์มาจากอเมริกานะคะ ชื่อเลนส์ว่า Hi Diamond ค่ะ เลนส์เปลี่ยนสีในเวลาที่เราออกไปกลางแจ้งเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนสีได้อย่างรวดเร็วนะคะ และถ้าเรากลับเข้ามาในที่ร่มไม่มีรังสี UV แล้ว เลนส์ก็จะเปลี่ยนสีกลับเป็นสีใสๆได้อย่างรวดเร็วเหมือนกันค่ะ ช่วยให้เราสบายตามากขึ้น และเลนส์กรองแสงสีฟ้าเนี่ยก็กรองเฉพาะแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แสงสีฟ้าอมเขียวที่เป็นประโยชน์กับร่างกายของเราเนี่ยผ่านเข้ามาได้ ซึ่งเลนส์นะคะไม่เหลืองเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถ inbox มาหาครูลูกส้มได้เลยนะคะ ครูลูกส้มผู้เชี่ยวชาญแว่นผู้หญิงคนแรกของไทย แล้วเจอกันใน inbox นะคะ บ๊ายบาย